ไปที่ปากีสถานนะครับ ปากีสถานมีแม่น้ำสายหลักเพียงสายเดียวที่หล่อเลี้ยงคนประมาณ สองในสามของประเทศ แต่ว่าปรากฏการณ์โลกร้อนกำลังทำให้แม่น้ำแห้งลง แม่น้ำอินดุสเป็นสายน้ำที่เปรียบเสมือนสายเลือดหล่อเลี้ยงปากีสถานทั้งประเทศ ด้วยความยาว สามพัน กิโลเมตร ไหลจากที่ราบสูงทิเบตลงสู่ทะเลอาระเบียน ต้นแม่น้ำอินดุสมาจากธารน้ำแข็งบนเทือกเขาหิมาลัย เป็นแม่น้ำหลักเพียงสายเดียวของประเทศที่ได้ชื่อว่าแห้งแล้งมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกแห่งนี้ อินดุสเป็นแหล่งน้ำหลักของเมืองสำคัญสำคัญและระบบชลประทานทั้งประเทศที่หล่อเลี้ยงพื้นที่การเกษตรถึง เก้าสิบ ล้านไร่ ซึ่งมีชาวปากีสถานถึง สองในสามฝากชีวิตไว้ คาดกันว่าธารน้ำแข็งบนเทือกเขาหิมาลัยจะลดลงเรื่อยๆ จากปรากฏการณ์โลกร้อน นั่นหมายถึงปริมาณน้ำในแม่น้ำอินดุสจะลดลงด้วย ซึ่งจะกระทบชาวปากีสถานมหาศาล และอาจจะทำให้เกิดการอพยพย้ายถิ่นครั้งใหญ่ตามมา